ถ้าคุณแม่นะครับ แม่เขาไป ซื้อชุด อยู่ที่ เบบี้แลนด์ศรีสะเกษ เบบี้แลนด์นะเบบี้เท่าเนาะเนาะ มาดูหน้าเนต้าหน่อยวันนี้วันพ่อ สวัสดีค่ะ ค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมเด้อนะครับซอยให้กับให้กำลังใจ ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นะทุกคนทุกท่านเด้อนะครับ ขอบคุณคุณแม่เพิ่น จัดกาแฟมาให้นะเพื่อที่จะ อยู่ดึกครับคืนนี้ ให้กำลังใจคือเก่านะครับสำหรับ แมนยูแมนยู มันก็เบิ่งอัน จอแท็บเล็ตอยู่หน้ารถ เนี่ย ต้องเปิดให้ตลอดนะครับ เพราะว่าวันนี้ไปฉีดยามาด้วย ไปหาคุณหมอครับ เนื่องจากว่ามีผื่นขึ้นบริเวณ ช่วงขานะครับช่วงขาข้างล่าง ช่วงนี้นะครับ เกาเมิดขึ้น ก็เลยต้องมาหาคุณหมอ ให้คุณหมอจัดให้นะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับวันพ่อนะครับ นะฝากไปถึงลูกชายด้วยนะครับ น้องนนท์นะอยู่ทางจังหวัดตากคนละนะครับเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ น้องก็สบายดีนี่น้อง จ๊ะเอ๋ มองกล้องหน่อยครับ ไม่ยิ้มเลย กินขนมติดคออยู่มั้งตอนนี้ยิ้มบ่ออกครับ อาจังพบพ้อกันนะครับ บรรยากาศเก็บมาฝากมาตอนแต่ละมือแต่ละเว้นนะครับ กดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็ ติดตามชมคลิปต่อๆไปนะครับ ทั้งช่อง ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะครับ อาลาไปก่อนโบกมือบ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ อืมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะก่อนดิ สวัสดีค่ะสิสวัสดีสวยๆสิ สวัสดีวันพ่อแล้ว ห้าธันวาคมนะครับ ไปแล้วไปกับพุ่ง วันนี้ไม่ปลูกจุกนะครับ ย่านเจ็บหัว บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ขอบคุณครับแล้วเจอกันครับ